มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โบวี่ อัฐมานะคะ พูดกลับทันควันหลังชาวเน็ตโยงเป็นสลิ่ม เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นักแสดงสาวโบวี่ อัฐมา โดนทัวร์ลงเละเทะไม่น้อยค่ะ หลังจากที่เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ ดารารุ่นพี่อย่างอ๋อมสกาวใจ ว่าพี่วัคซีนมันไม่ได้ซื้อปุ๊บได้ปั๊บค่ะ ขนาดเอกชนจัดหายังได้คิวนำเข้าโมเดอร์นามาไตรมาสที่ 4 พี่ลอง search ข้อมูล รัฐจองแอสตรามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ รอนานจนไม่ทันการ ก็เลยต้องเอาซิโนแวคมาช่วยแก้ขัดไปก่อนค่ะ โบวี่ อัฐมานะคะ เจอทัวร์ลงเละเลยค่ะ หลังเม้นบอกดารารุ่นพี่ไป search อินเทอร์เน็ตค่ะ เพราะแม้แต่โพสต์ล่าสุดของสาวโบวี่นะคะ พาคุณพ่อเข้ารับวัคซีนโควิด -19 พร้อมระบุว่าดีใจป๊ายอมฉีดวัคซีนแล้ว จู่ๆก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซะว่าไม่สลิ่มได้ไหม จอเถอะครับ งานนี้สาวโบวี่ถึงกับงงนะคะ สวนกลับทันทีว่า ฉีดวัคซีนคือเป็นสลิ่มเหรอคะ อันนี้งงจริงๆ ก่อนที่ชาวเน็ตคนอื่นผสมโรงเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ